ท่านผู้ชมคะรู้แล้วค่ะ รู้แล้วว่าทำไมคุณไอซ์รัชนกเนี่ยถึงไม่ยอมช่วยชาวบ้าน ท่านผู้ชมจำได้ไหมนะคะ กับประเด็นในโซเชียลมีเดียที่เขามีการพูดถึงกัน สองสาม วันก่อนหน้านี้มั้งนะคะ ที่มีแม่ค้าคนหนึ่งในพื้นที่เขตบางบอนเนี่ยเขาอุตส่าห์นึกถึงนะคุณรัชนกเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ไปหาบอกช่วยหน่อย เพราะว่าเป็นห่วงเด็กๆนะคะในพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกกัน เพราะว่าโอ้โหยุงลายเนี่ยมันเยอะเหลือเกินปรากฏว่าเจอคำตอบนะคะของคุณไอซ์รัชนกที่ตอบมาเนี่ยก็คงจะทำเอาแม่ค้าคนนี้สะอึกไปไม่น้อยนะ เพราะว่าตอบไปบอกว่าไม่ใช่เขตพื้นที่ฉันโน่นโทรศัพท์ไปหาสสกายนั่นคือคุณณัชชานะคะโทรไปหาคุณณัชชาโน่นก็คืออยู่ในพรรคเดียวกันนั่นแหละ และไม่เท่านั้นค่ะคุณไอซ์รัชนกยังบอกอีกนะบอกว่า เป็นไข้เลือดออกป่ะล่ะในพื้นที่อ่ะถ้าไม่ได้เป็นอ่ะก็ไปช่วยไม่ได้นะไปฉีดยาให้ไม่ได้นี่แหละค่ะก็เลยทำเอาแม่ค้าคนนี้คงจะอึ้งอะนะท่านผู้ชมนะคืออึ้งไม่น้อยเลยโอ้โหเจอแบบนี้สะอึกละค่ะก็เลยโทรศัพท์อ่ะไม่ขอก็ได้ไม่ขอความช่วยเหลือละก็เลยไปขอคุณวันอยู่บำรุงให้มาช่วยแทนแล้วปรากฏว่าคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยนะก็ดีใจหายเลยนะก็เอาไปช่วยนะคะไปช่วยให้ก็ทำเอาแม่ค้าเนี่ยเขาซึ้งในน้ำใจของคุณวันอยู่บำรุงมากเลยแต่ว่านะคุณวันเองก็บ่นน้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะตัดพ้อต่อว่าเนี่ยดูซิพอถึงเวลานะให้ช่วยนู่นช่วยเนี่ยช่วยให้หมดเลยจะให้ลอกท่อก็ลอกให้จะให้ไปฉีดยาพ่นยุงอะไรทำให้หมดพอถึงวันเลือกตั้งไม่เลือกอ่ะไม่เลือกคุณวันนะคะแต่ว่าไปเลือกคนอื่นแทนนะก็ทำเอาคุณวันเนี่ยบ่นน้อยอกน้อยใจมาหลายรอบแล้วนะอ่ะแต่ว่ายังก็ตามท่านผู้ชมคะเรื่องราวเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งไปแอบรู้มาค่ะรู้มาละว่าอ๋ออันนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณรัชนกเนี่ยไม่ลงไปช่วยชาวบ้านก็เป็นเพราะนะคะถ้าหากว่าอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดเนี่ยของไข้เลือดออกในแต่ละชุมชนเนี่ยเขาจะมีการส่งพนักงานเนี่ยไปฉีดพ่นยาให้ฟรีแต่ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในช่วงของการระบาดเนี่ยมันต้องจ่ายตังค์ค่ะคือจ่ายตังค์เนี่ยเห็นบอกว่าราคานะตกประมาณครั้งหนึ่งเนี่ย สามสี่พันอ่ะคือท่านผู้ชมลองคิดดูนะ สามสี่พันเนี่ย สามสี่พันถ้าเกิดว่าไปช่วยที่หนึ่งชุมชนหนึ่งมันก็ต้องมีชุมชนที่สอง สาม สี่ ห้าตามมาแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสิบชุมชนท่านผู้ชมลองคูณเอานะถ้าเป็น สี่พัน เนี่ยคูณไปแล้วนะก็ สี่หมื่น ถ้าเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยก็ สี่แสน โอ้โหเพราะแบบนี้หรือเปล่านะคะที่ทำให้ไม่ไหวคุณรัชนกสรุปแล้วเป็นเพราะเงินนี่แหละที่ทำให้คุณรัชนกบอกโอ้ยไม่เอาอ่ะคือถ้าเกิดว่าไปขอความช่วยเหลือคุณวันคุณวันก็ช่วยกันไปโน่นไปทางคุณวันนู่นเลยนี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มานะคะที่คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากเรื่องเงินนี่เองค่ะที่ทำให้ ทางคุณไอซ์รัชนกขอบาย ไม่เอาแล้วนะคะ ก็เลยนี่งานเข้าเลยค่ะ ชาวบ้านก็ไม่เล่นด้วยเหมือนกันนะ แล้วโดนหนักนะสำหรับคุณไอซ์รัชนก รอดูนะว่ามันจะเป็นผลกับการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่า ถึงเวลาก็ขอความช่วยเหลือแล้วไม่ช่วยเนี่ย รอดูค่ะ